สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุขุสุขคนคือเก่าคือเดิมนะคะ อยู่กับช่องช่างแต่งหน้าแสงทองฟินแลนด์นะคะ วันนี้อยู่กับแม่ปอเหมือนเดิมแล้วก็น้องๆทีมงานเหมือนเดิมนะคะ น้องทีมกับน้องแนกนะคะเมื่อนี้จะไปถ่าย เอ็ม วี พี่น้องถ่าย เอ็ม วี อีกหนึ่งวันนะคะ เมื่อวานก็ ถ่าย lip sync เพลงของคุณแม่แพรวพราวเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นฉากที่คุณแม่ร้องเพลง แบบนี้นะคะ ก็คือจบไปแล้วเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็จะเป็นเนื้อเรื่องเนื้อหาในซีรีส์นะคะ ในมิวสิกวิดีโอนะคะ วันนี้ก็ แต่งหน้าทำผมให้นักแสดงเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ตอนนี้ก็กำลังจะเดินทางไปที่กองถ่ายที่เราจะถ่ายกันนะคะ ก็คือ เป็น location แถวๆนี้นะคะ ก็คือเป็นบ้านเก่าๆเนาะ เป็นบ้านเก่าๆแถวนี่แหละค่ะใกล้ๆบ้านนี่แหละ ซึ่งหา location แถวนี้เพราะว่าช่วงโควิดไปไหนไกลไม่ได้พี่น้อง ไปไซไกลไม่ได้พี่น้อง แล้วก็นักแสดงนะคะ ก็เป็นหน้าตื่นตาตื่นใจมาก ต้องรอติดตามว่าเป็นใครนะคะ ทุกคนต้องเซอร์ไพรส์แน่ๆนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้ก็โอเคเราแต่งหน้าทำผมให้นักแสดงเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็พร้อมแล้วเราก็ออกไปที่กองถ่ายกันเลยค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงกองถ่ายแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่สองนะคะ ที่จะถ่ายเป็น location แบบ บ้านๆนะคะ
แรง ปอมาแรกไปไอทีวันนั้นที่เรา
ทำไม
อัน อันไปอันเอาเขียด
เออบอ
เออเมื่อคืนนี่ยายหนูเพิ่นไปก็ไอ้บีมไปเอาอยู่หน้าเอ้ยน่ะ
หรอ นี่นะคะ วันนี้ก็ตากล้องเช่นเดิมเช่นเคยนะครับ ที่น้องเคส Channel โอ้ยไม่ใช่
เนี่ย
ตุ้ยนุ้ย Channel นะคะ แล้วก็
ลงว่าอีก
น้ำตาลสดนะคะ
สวัสดีครับผม
รสจัดจ้านจัดจัดจ้านเลย
เพิ่นเพิ่นกันนี่เนี่ยเนาะสมัยนี้เนาะ
ฮะ เพื่อนทำงานแบบมีความสุขมากเลยนะแบบแบบ
นานาย แม่นครับเนาะตอนมาเพิ่นก็ลงรูปคูงสินะแบบ
feeling เนาะ เออ
กินข้าวแซ่บหลายจังซี่นะ
เออ อันอิจฉาเนาะมีคนเห็นกับข้าวมาให้กินเนาะโอ้ย
แม่นแม่นครับ เพิ่นเขาได้ได้ต้มมาม่ากินเองสิแหมลางเทื่อ
เออโอ้ยอิจฉา นะคะ
ยังสิกลับบ้านบ่
ตอนนี้ก็จะเป็นอา พี่ตุ้ยช่วงนี้ก็จะอารมณ์ดีเป็นพิเศษนะคะเพราะว่าเมื่อวานแบบว่าขนาดว่าฝนตกเนาะฝนตกฝนฟ้าอากาศมาเป็นใจตลอดกับมีมีความสุขในการทำงาน
อารมณ์ดีไปก่อน
อารมณ์ดีเอาไว้ก่อนนะคะ
<laughs> ลงไปก่อน เดี๋ยวมันเหลียวได้มาแล้ว
เออพยาบาลแห่งโลงแคปชั่นแบบอุ้ย
แห้งนักเลย
นะคะ เอาย่ายเอาเข่ามาส่งบ่จ้า เพิ่นว่าตอนเที่ยงเที่ยงผมได้หลับเพิ่นสิพากินเข่าน่ะนะ
นี่เอิ้นย้ายคักแท้
โอ้ย สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
สวัสดีค่ะ
ซี นะคะ เป็นแม่น้องน้องนาริตะค่ะ
น้อง อ๋อ อันนี้ก็เป็นลูกสาวน้องพลอยนะคะ
สวัสดีค่ะยังลูก สวัสดีค่ะ
ช่องน้องพลอยชื่ออะไรคะ
ชื่ออะไรลูก
ช่องน้องพลอยแม่เพนค่ะ
ช่องน้องพลอยแม่เพนนะคะ
อย่าลืมฝากไปติดตามหน่อยให้บอก เอฟ ซี สิ
อย่าลืมเข้าไปติดตามด้วยนะคะ อยู่ช่องน้องพลอยแม่เพนค่ะ
ค่ะแล้วก็อย่าลืม เอฟ ซี แม่เพนน้องพลอยมาติดตามแม่ปอนะคะ
<laughs> ติดตามกันไปกันมาเนาะค่ะ
นะคะ โมโหว่าเพิ่นมาเฮ็ดอย่างนี้พี่น้องต้องรอติดตามนะครับเพราะว่าได้ยินข่าวว่าเพิ่นสิให้ส่งข่าวว่าเที่ยงๆแต่เพิ่นมาก่อน
เอาก็เขามาทรงอันกองไทย
อ๋อก็ข่าวมาส่งกล่อง
แต่ว่ามาผิดเวลาไปทันพี่น้อง
เออแม่นนะคะ
คักไปดอก
นะคะตอนนี้ก็ รอนะคะรอนะคะ อ่า รอนะคะ รอติดตามนะคะ วันนี้เรา จะมีอะไรเด็ดๆให้ดูนะคะ วันนี้เป็นก็เบื้องหลัง เล็กๆน้อยๆนะคะ อืมช่วงนี้กับฝนตกพี่น้องมาแรกสิไปไต่เขียดนะคะมาแรกจะไปไต่เขียดนะคะ อืมเออเดี๋ยวไปสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ พี่ตุ้ย เอฟ ซี อยากสัมภาษณ์หน่อย
อีกแล้วในวันนี้สัมภาษณ์อีหยัง
วันนี้วันนี้อ่า กินข้าวกับอะไรคะตอนเช้า
มื้อนี้ บ่ทันกินข้าวอยู่เดะ
เอาบอก แต่ว่าคือ
อ้าว ยังไม่ได้จ้อยวะ
เป็นจะได้เรียนมาส่งไก่เนาะ
คือส่งอีมสามว่ากินข้าวคือส่งอีม
โอ้ย อิ่มแต่หลายมื้อแล้วล่ะ
โอ้ยเข่ามือเดี๋ยวอิ่มไปหลายมือแล้วบอก จังสิเหรอเนาะใหม่ๆเนาะน่ารักนะคะพี่ตุ้ยช่วงนี้ก็แบบเห็นว่าพี่น้อง
ว่าไป ร้อน
ผิวสดใสเบิกบานนะคะออร่า
ใช้ ครีมนาริตะ
เอาบอกหมอมันมันสดสดใสผิดปกติเลยพี่ตุ้ย
ฮะ เนี่ย เอา เอาซะกัน
เออ นะคะพี่น้อง
ร้อน
เปรียบเทียบก็ตาของหลังที่เราพี่น้องตานี่มืดสนิทเลยพี่ตุ้ยนี่ออร่าแบบ
เอ้า เพิ่นอยู่ในเงา
เอาบอก นะคะ
ต้องให้เพื่อนช่วงนี้ครับต้องให้เพื่อน
ต้องให้เพื่อนนั่นวะต้องให้เพื่อนคอยติดตามนะครับพี่ตุ้ยก็จะขึ้นคอนเสิร์ตด้วยนะคะนาริ
เนี่ยครับ
บ่ได้ขึ้น
ตาอะไรเอาไม่ได้ขึ้นบอก
บ่
เอาน้องเคสขึ้นจะขึ้นอยู่สัน
เพิ่นขึ้นผู้เดียว
เอาเหรอ บ่แน่อาจจะมีเซอร์ไพรส์บ่ได้ดอก เอฟซีเรียก
ผมบ่รู้คือกัน
ตั้งแต่ผมจักตุ้ยมานี่มิเธอนี่นะตุ้ยตัวเก่งคักอีหลีโลด
อีหลีเอาคือวางซันล่ะ
บ่รู้คือกันเดะ
นะคะ ต้องมีเซอร์ไพรส์ล่ะบ่ขึ้นบ่ได้ดอก
เซอร์ไพรส์หยัง
เขาต้องมีขึ้นคู่เด
ผู้ใดน้อบัดนี้
เอาก็คู่ก็ต้องเคสร้องเพลงเด
ว้าย เพลงบ่ทันรู้จักสิร้องเพลงใด
มันนะซุ่มตลอดซุ่มตลอด
ขะขึ้นไปขายหัวเราะอีกละ
เพิ่นนะอุ้ยบ่หัวเราะดอกมันกุ๊กกิ๊กน่ารักนะตาลเนาะ
เนี่ยครับ
นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งนะคะบ่าวนอนนา channel
สวัสดีครับ
ซื่นเลยติ
ตัวเป็นเป็นแล้วซุมื้อเมื่อวานนี่ตัวให้กินหยังมื้อนี่ว่า
มาบอก
แต่สั่งครับเข้มเป็นเข้มโลด
บ่คลิปแกล้งว่าน
มิเล่เหลี่ยมเนาะ
เมื่อวานเพิ่นเฮ็ดคลิปแกล้งว่าน
คลิปแกล้ง
แกล้งแกล้งแกล้งแต่เพิ่นดีมาแกล้งเฮานำ
ฮะ
บ่อยากให้ซิม
อืม
ว่า
ซิมทุเรียนอยู่
อืม
ว่าก็สิเบิ่งข้างบนไว้ครับข้างบนมันได้แต่ว่าข้างล่างบ่บ่บ่งาม
เอาอาหารมาส่งบ่าวนอนนา Channel แบบว่าเปิดออกมาเป็นทุเรียนซี้แหม
เออเลย
ข้างล่างมันบ่
เดี๋ยวสิหาทำ
มันบ่โป่งคือหยังด้านบน
ใครตัวเราบ่หากใส่
เดี๋ยวสิหาเฮ็ด
นะคะวันนี้ก็เป็นทีมงานนะคะวันนี้
แม่นครับตอนที่เขาอยู่นี่
มาช่วยกันนะคะ
แต่ว่า
นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการทำงานเป็นยังไงนะคะวันนี้
ตอนอยู่ครัวน่ะอยู่บ้านพุ่น ครัวบ้านพุ่นน่ะ
จ้าเอ๋ วันนี้เราก็มีนักแสดงนะคะ นักแสดง กิติมศักดิ์นะคะมาเข้าฉากวันนี้ด้วยนะคะ
อืมมันแสบมัน
นี่แหละพี่น้อง ตัวหลักนะคะตัวหลักของ เอ็ม วี ตัวนี้นะคะ
ชินแล้วบ่
ค่าตัวค่าตัวนักแสดงท่านนี้แบบราคาสูงมากนะคะกว่าจะได้คิวมานะคะ
ชินแล้วบ่ ชินแล้วบ่ ชินแล้วบ่
นี่ค่ะ รอดูนะคะว่า น้องนาริตะจะแสดงเป็นอะไรนะคะวันนี้เข้า เอ็ม วี ของคุณแม่นะคะ จ้าเอ๋
เอ้
มาไม่ลุย
จ้าเอ๋ นะคะ
อุ้ยเลิศอีหลี
อันนี้ก็เป็นบรรยากาศที่รอ
มาแม่
นะคะคุณแม่ก็กินข้าวนะคะ
มาแม่
มา
กิโลเด้อนี่ขอกล้องนี่
มาหอดกับมากินข้าวโหลด
เจ้ากล้อง
มาสาบกับหมูพร้อม
ไม่คือกินอยู่บ่
เพิ่นมากินอาหารลาว
นะคะบรรยากาศ
นี่แม่
อ่า
อะไร
อืม
หนึ่ง
บรรยากาศก็กำลังบิ้วอารมณ์นะคะ
โอ้ยมันไทยกูหอดคิวกูซะ
บิ้วอารมณ์
หนึ่งสอง
แบบไงเด็กตั้งแต่ตอนน้อยๆพุ่น
ค่ะ
ไปบ่ไปบ่ไปบ่
จ้าลบไปหาเขียด
กำลังบิวพี่น้องเพิ่นสิไห้เพิ่นสิเข้าฉากนะคะ
จับแน่นแฮะ หัวเลย
จ้าเอ๋จ้าเอ๋ค่ะ
จักเดียว
สวัสดีค่ะ
ยัง
ดาราน้อย
ได้หนึ่ง
นะคะ วันนี้รอติดตามนะคะ
เลย
วันนี้เพลงนี้จะออกวันที่
เลย
ยี่สิบแปดที่จะถึงนี้นะคะ
อันจะไปจับกบจับเอื้องไปอย่างคือบ่จับเอาอยู่ในห้องเนาะ
ช่วงพักเบรกพี่น้องช่วงพักเบรกแล้วก็อันเฮือนเพิ่นเฮือนอันบาวต่อมเนี่ยมีบักตองพี่น้องก็เลยจะมาตำบักตองนะคะมาตำบักตองถามเพราะว่าแม่ปอกับบริมีหน้าที่เพราะแต่งหน้าเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เลยสิมาตำบักตองนี่นะคะเจ้าของบ้านเอาไม้มาอย่างคือบ่เอาไม้เจ้าของน่ะ
สัมผัสสัมผัสสัมผัสสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อันนี้เจ้าของบ้านนะคะ อันเป็นสามีของคุณนิรุยชาแนลนะเป็นสามีหลวงนะคะอันนี้สามีหลวง
เอามีหลายคนไปแล้วบ่
เอาว่าจักแล้วมันพาว่าเวลามันมาหาเนี่ยมันบอกสิบางสิตลอดเด้
โอ้
เออก็เลยมันต้องตามบักตองบักตองมันอยู่นี่ได้ไม่น้องอยู่เฮือนนี่นี่ใกล้ๆนี่อยู่หลังบ้าน
แม่นอนอยู่หลังบ้าน บ้านสุกหลาย
บ่ได้มาบ้านโดนเนาะ
ปี ปีละสองเที่ยมเทื่อ
ปีละสองเทื่อแต่กี้ไปหน่อยๆก็มาเล่นอยู่นี่แหละพี่น้องมาเล่นอยู่นี่น้ำกันนะคะมามาตำบักตองอ๋อมันมีอะไรคือบ่เขาเฮ้ย
บ่ค่อยได้มา อีกพกวะ
คือลุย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 อยู่
มันก็สิเฒ่าคือคนนี่ล่ะ
โอ้ยคือจิบอกนะอันเพิ่นเป็นเจ้าของ location พี่น้องมาถ่ายอยู่บ้านเพิ่นนะคะบ้านเกิดเพิ่น
ปิดเล่นแดดว่าหันปิดเดียวเออ
เอาก็เฮ็ดบ่เป็นเนาะเป็นแม่แม่ศรีเรือนแต่ว่าบ่ได้อันนี้เนาะช่วงนี้ฝนตกพี่น้องฝนตกฝนลงแฮ่งย้านบ่ได้ถ่ายเพราะว่าฝนมันตก
เลือกไปเลยกับปลายังเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
มีบักพริกบ่
พริกนี่
นี่นะคะก็กำลังยามบักตองก็เลยเจ้าของบ้านเพิ่นมา
โอ้ยคือสิว่าเจ้าของบ้าน
ก็เจ้าของบ้านสมัยแต่กี้ตั้งแต่เพิ่นเป็นสาวเพิ่นก็มาจีบกันอยู่พี่น้องแม่ปอก็มานำนะคะ นี่นำนี่ล่ะอยู่นี่ล่ะ
มางานศพจื่อได้อยู่ว่าตะกี้งานศพยา
มาเออเพิ่นก็มาเฮ็ดมาหยังอยู่นี่ล่ะ
มางานศพยาพี่น้องเอ้ยอีฮาจอนอันอีมาดามจูน
ผู้ใดอีจอนผู้ใดอีจอนอ๋อมาดามจู
อีมาดามจูนกับมา
เออ
มาข้าวหนึ่งเสีย
เสียไปใส่สู่
เสียไปเถียงหน้ากับผู้ชาย
อื
เฮ้ยอีมาดามจูนอีเขี้ยวใหญ่
ม อืมถ้าบ่แม่นอั่นผู้บ่าวอยู่นี่ก็สิเสียกันพี่น้องอุ๊ย
โอ้ย
เว้าเล่นนะโอ๊ยถ้าเว้าความเก่าความหลังมา
เทียงหน้านอนมึงไปใส่หมดแล้ว
โอ้ย
มันหลายพี่น้อง
เถียงหน้านอนมองนี้อยู่ใส่มาสั่นมันจือได้เด้อเนาะอีห่ามึงตอนมึงยางมากูกำลังสิว่าเอาแน็กนี่ยิ้ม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 
ดูว่าตะกี้มันต่อมมันสิเอาแขมันอยู่นี่บ่คือเรื่องมันเถียง
นี่ บอเพิ่นมีเถียงหน้าหน่อยอยู่ดี
เออเออเออแม่นโอ้เถียงนั่น
เป็นหม่องกินเหล้าวัยรุ่นมันก็สิมาโฮมกัน
เถียงเดียวกันก็มันบอกอยู่บ่
อื
โอ้เออเถียงนาน้อยเออก็จักก็ว่ามันสิมีเถียงนาน้อยอยู่นี่แล้วก็มาพากันมานั่งกินแล้วนี่กันเนาะตะกี้ม่วนคือหยังนี่
ม
เป็นแบบว่า
มันคือเรามันมีเงินบ่
เนี่ย
อืมทางไปทางบน นี่นะครับคุณ
มันนั่นมันจือได้เด้มันจือไว้มันเคยมา
เออมันเจอได้
พี่แกไปทำงานกับลุงหมอตั้งสองคนเลยเหรอครับ
มันมีประวัติอยู่นี่พี่น้อง นะคะ
เอาโทรศัพท์ผู้ใดนั่น
ใช่
อันไทยนั่นล่ะเครื่องไทย
โทรศัพท์ฉัน
เอาพอเอามาให้ยืมแกเบิ่งกันนะมันคือเป็นที่สวยๆแกเอาเงินเลยนะคะ
อืม เบิร์ดนั่นมีซ้ำนั่นหล่ะมีซ้ำนั่นหล่ะนะคะ มาคุมงานมาคุมงาน อยากสิแตกตามบักตองนะผู้นี้เนาะ
แม่จะย่ำมูลหลาย
เอามันจังกินง่ายนะคะ
โอ้ยพี่น้องย่างมาได้สิหรอกคันแม่นย่างได้ก็สิได้เป็นนางเอกแหละ
เออบอเป็นคนขับซาเล้ง
โอ้ย
นะครับวันนี้เราก็ออกกองถ่าย ช่วงภาคกองเขากลับมาพอดีเห็นบักตองพี่น้อง
ต้องอยู่หลังบ้าน
บักตองอยู่หลังบ้านก็เล่นต้อมก็เลยเอาเดทลงมาให้มันตำเพราะเขากับบ่ได้ถ่ายพี่น้องเขาเป็นสร้างแต่งหน้ามันแล้วแล้ว หมู่บ้านฝนตกเบิดมือเกือบบ่ได้ถ่าย
ว่านี่ว่า
อืม
ฉันมาอยู่บนนี้ฉันไปทายยังไงวะ
วันนี้พ่อถ่ายแล้วใช่อุ้ย
ตอนแรกมันสิทายตากฝนเด้
มันไม่อยู่ไปถ่ายอยู่หอยโป้งอยู่วะใช่ปะ
ขันกูบ่โทรหานะกูไปแท้ๆได้ฮอดบ้านแล้วจ้ากำลังสิไปแล้ว
เออแต่เพี้ยวพอันมันไม่อยู่ไปถ่ายอยู่หอยโป้งเหรอเออมันโทรมาว่าหันเนี่ยมันนั้นเกือบไปมันว่าเกือบนะจ๊ะ
ห้องก็ฮอดบ้านพอดีว่าอันพวกนั้นโทรบอกซื้อของซื้อน้ำตาลซื้อชูรสอันมันเบิดว่าซั่น
อืม เออ เออ
ก็เลยได้เอาไปให้คันซันละล่วงไปเลยฮอดพุ่นจึงจะโทรหา
คือสิแต่อยากหัวเนาะ
ด่าโลดนะคะ
วันนี้เพราะมันฝนตกไปของวันสิถ่ายหมองนี้ก็ถ่ายบ่ได้เหมือนกันเออขี่ไปเรื่อยๆโลดเพิ่นว่าขี่ไปเรื่อยๆเรื่อยหม้องนั้นเรื่อยก็ตกบนชั่วโมง ก็เลยได้ไปถ่ายอยู่หม้องอันที่เราถ่ายหมู่บ้านนี่ล่ะพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งตามบักตองว่าสิแซ่บปานใดพี่น้อง กินปลาแดกพี่น้อง ยั่วๆอืมสีแหม เอานึกว่าสิให้ซิม
เอากระสิตังให้ซิม
อืม
แซ่บเนาะ
ต้องมีน้ำตาลนี่ดิ
เออเดี๋ยวรอน้ำตาลแป๊บนึง
ปลาแดกคือก็ได้เด้
หึ
อย่าอย่ายังทำมันสิเละ
ไม่มันต้องเอาอย่างนี้แหละ
พี่น้องจะแซ่บครับ ยั่วๆ อ๋อพอพอ คนเอาบ่ต้องตำ ต้องน้ำตาล
อืมเดี๋ยวต้องน้ำตาลแป๊บนึง
อ่า เดี๋ยวไปตักใส่จานนะคะ นี่พี่น้อง ยั่วๆเทเลยเทเลยความโคกเลยอุ้ย มันไล่แตก นี่นะคะ ข้ามจ้า นี่ค่ะตำกระท้อนนะคะ หรือว่าบักตองบ้านเฮานะคะยั่วๆพี่น้องช่วงพักกอง ช่วงพักกองนะคะแม่ปอก็มาตำบักตองค่ะจะกินค่ะ ค่ะ นะคะ วันนี้ก็เป็นเบื้องหลังนะคะ แล้วก็เป็นทีม costume ทีม makeup นะคะ ที่มาวันนี้แล้วก็วันนี้ก็คลิปเนี่ยเอาไว้ซ้ำนิสกรพี่น้อง เพราะว่ามันเป็นเบื้องหลังนะคะ เราเปิดเผยเยอะไม่ได้นะครับ แล้วก็วันที่ ยี่สิบแปด นี้จะปล่อยเพลงและ และ เอ็ม วี แล้วนะคะ โอ้ยเอื้อม และ เอ็ม วี เราติดตามนะคะ กดติดตามไปเลยนะคะ เพลงใหม่ของคุณแม่แพรวพราวแสงทองนะคะ วันนี้ก็คลิปนี้เอาไว้สำหรับสกรนะคะ ยังไงก็ช่วยเข้าไปกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้แม่ปอด้วยนะคะ เข้าไปดูก็อย่าข้ามโฆษณาเด้อ คลิปนี้เอาไว้สำหรับสกรนะคะ บ๊ายบาย เอาตะบักตองไปเสิร์ฟกันค่ะ บ๊ายบาย